พระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปคณะอักษรศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ทรงบาทร่วมกับผู้บริหารมหาวิทยาลัยผู้บริหารคณะอักษรศาสตร์คณาจารย์บุคลากรนิสิตเก่าและนิสิตปัจจุบันเนื่องในโอกาสคล้ายวันสถาปนาคณะอักษรศาสตร์ครบหนึ่งร้อยห้าปี คณะอักษรศาสตร์เป็นหนึ่งในสี่คณะแรกของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยโดยถือเอาวันที่พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวเสด็จพระราชดำเนินมาทรงวางศิลาพระฤกษ์ตึกบัญชาการเมื่อวันที่ สาม มกราคม สองพันสี่ร้อยห้าสิบแปด เป็นวันสถาปนาคณะ คณะอักษรศาสตร์มีทั้งสิ้น สิบหก สาขาวิชามีหลักสูตรทั้งระดับปริญญาตรีปริญญาโทและปริญญาเอก มุ่งเน้นผลิตบัณฑิตที่มีความโดดเด่นด้านวิชาการมีทักษะการใช้ภาษาและความรู้ลึกซึ้งในด้านวัฒนธรรม นอกจากนี้ยังมุ่งเน้นการสร้างผลงานวิจัยที่เป็นประโยชน์ในทางมนุษยศาสตร์รวมทั้งสร้างความร่วมมือทั้งในระดับชาติและนานาชาติ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงเข้าศึกษาในคณะอักษรศาสตร์เมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบหก ทรงสำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรีสาขาวิชาประวัติศาสตร์และระดับปริญญาโทสาขาวิชาบาลีสันสกฤต
เจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จออกณวังสระปทุมพระราชทานพระราชวโรกาสให้คณะบุคคลต่างๆเฝ้าทูลละอองพระบาทตามลำดับดังนี้ นายไมตรีไตรติลานันท์ผู้ว่าราชการจังหวัดฉะเชิงเทรานำคณะผู้จัดงานเทศมหาชาติณวัดโพนงามตำบลคูยายหมีอำเภอสนามชัยเขตจังหวัดฉะเชิงเทราเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินสมทบทุนมูลนิธิรามาธิบดีในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีและทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายสินค้าหนึ่งตำบลหนึ่งผลิตภัณฑ์จังหวัดฉะเชิงเทราและโอกาสนี้พระภิกษุร่วมเข้าเฝ้าด้วย นางสาวสมทรงยนตรรักษ์ที่ปรึกษากิตติมศักดิ์มูลนิธิช่วยคนปัญญาอ่อนแห่งประเทศไทยในพระบรมราชินูปถัมภ์และคณะเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินเพื่อบำรุงสภากาชาดไทย นางสายสมวงศาสุลักษณ์ประธานมูลนิธิร่วมน้ำใจต้านภัยเอดส์นำคณะบุคคลเฝ้าทูลละอองพระบาทดังนี้ นายธวัชชัยและนางกรกฎโรจนะโชติกุลพร้อมด้วยคณะเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินเพื่อพระราชทานแก่โรงเรียนเฉลิมพระเกียรติ สี่สิบแปด พรรษาในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีจังหวัดลำพูน นายบินบรรลือฤทธิ์กรรมการผู้จัดการบริษัทบินบูมบิสเนสจำกัดและคณะเฝ้าทูลละอองพระบาทน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายกระบือเผือกเพื่อพระราชทานแก่มูลนิธิชัยพัฒนา นางภากมลรัตตเสรี กรรมการและรองเหรัญญิกมูลนิธิชัยพัฒนานำคณะบุคคลเฝ้าทูลละอองพระบาทดังนี้นายคงกระพันธ์อินทรแจ้ง ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท พี ที ที Global Chemical จำกัดมหาชนและคณะ เฝ้าทูลละอองพระบาท ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินสมทบกองทุนชัยพัฒนา สู้ภัยโควิด สิบเก้า และโรคระบาดต่างๆสำหรับจัดสร้างระบบแลกเปลี่ยนอากาศแรงดันลบแบบสมบูรณ์สำหรับห้องคลอดให้แก่โรงพยาบาลระยอง และทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเสื้อยืดลายฝีพระหัตถ์ให้กำลังใจบุคลากรทางการแพทย์ ซึ่งผลิตจากขวดพลาสติกรีไซเคิลเพื่อพระราชทานแก่มูลนิธิชัยพัฒนา นายชิเกรุ คาวาซุมิ กรรมการมูลนิธิสแตนเล่ประเทศไทยและคณะ เฝ้าทูลละอองพระบาท ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินสมทบกองทุนชัยพัฒนา สู้ภัยโควิด สิบเก้า และโรคระบาดต่างๆ สำหรับพัฒนาห้องผู้ป่วยปกติ เป็นห้องเซมิ ไอ ซี ยู ให้แก่โรงพยาบาลปทุมธานี นายพงศธรเอื้อมงคลชัย รองประธานกรรมการบริหารบริษัทไทยยามาฮ่ามอเตอร์จำกัดและคณะ เฝ้าทูลละอองพระบาท ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินสมทบกองทุนชัยพัฒนา สู้ภัยโควิด สิบเก้า และโรคระบาดต่างๆสำหรับพัฒนาห้องผู้ป่วยปกติเป็นห้องเซมิ ไอ ซี ยู ให้แก่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติ และโรงพยาบาลชลบุรี นายสุเมธอนันตฤดี และคณะเฝ้าทูลละอองพระบาท ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินสมทบกองทุนชัยพัฒนา สู้ภัยโควิด สิบเก้า และโรคระบาดต่างๆ สำหรับพัฒนาห้องผู้ป่วยปกติ เป็นห้องเซมิ ไอ ซี ยู ให้แก่โรงพยาบาลพระนั่งเกล้า จังหวัดนนทบุรี พันตำรวจเอกหญิงฐานิสราเมืองนาถ นายกสมาคมพยาบาลห้องผ่าตัดแห่งประเทศไทยและคณะ เฝ้าทูลละอองพระบาท ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินสมทบกองทุนชัยพัฒนาสู้ภัยโควิด สิบเก้า และโรคระบาดต่างๆ นายอเล็กซานเดอร์ บารากา ประธาน บี เอ็ม ดับเบิลยู Group ประเทศไทยและคณะ เฝ้าทูลละอองพระบาท ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินที่ได้รับบริจาคจากลูกค้าที่ซื้อรถ บี เอ็ม ดับเบิลยู ระหว่างวันที่ หนึ่ง กรกฎาคม ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และ บี เอ็ม ดับเบิลยู Group ประเทศไทย ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายสมทบเพิ่ม สมทบกองทุนชัยพัฒนาสู้ภัยโควิด สิบเก้า และโรคระบาดต่างๆ รองศาสตราจารย์สมบัตินพรักษ์ ประธานสภาคณบดีคณะครุศาสตร์ ศึกษาศาสตร์แห่งประเทศไทย นำคณะผู้บริหารสภาคณบดีคณะครุศาสตร์ ศึกษาศาสตร์แห่งประเทศไทย ประธานสภาคณบดีเกียรติยศ และผู้ได้รับรางวัลดีเด่นแห่งชาติ ทางครุศาสตร์ ศึกษาศาสตร์ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เฝ้าทูลละอองพระบาท รับพระราชทานประกาศเกียรติคุณ และโล่เกียรติคุณ และในโอกาสนี้ ประธานสภาคณบดีคณะครุศาสตร์ ศึกษาศาสตร์แห่งประเทศไทย ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงิน โดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย
เจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินเป็นการส่วนพระองค์ไปอาคารสำนักพระราชวังในพระบรมมหาราชวัง ทรงเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานโรงเรียนพระตำหนักสวนกุหลาบครั้งที่ หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีระเบียบวาระอาทิรายงานผลการดำเนินงานของโรงเรียนพระตำหนักสวนกุหลาบผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนภาคเรียนที่หนึ่งปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รายงานกิจการโรงเรียนช่างฝีมือในวังหญิงและโรงเรียนช่างฝีมือในวังชาย การพิจารณาแผนการจัดชั้นเรียนและการรับนักเรียนปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และอัตรากำลังบุคลากร หลักเกณฑ์กองทุนโรงเรียนพระตำหนักสวนกุหลาบรายงานจากกาญจนาภิเษกวิทยาลัยช่างทองหลวง โรงเรียนพระตำหนักสวนกุหลาบจัดตั้งเมื่อวันที่ สอง เมษายน สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า เปิดสอนระดับอนุบาลหนึ่งถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม ปัจจุบันมีนักเรียน แปดร้อยสี่ คน เน้นการจัดกิจกรรมการเรียนรู้บูรณาการงานภูมิปัญญาไทยในวังหลวงโดยน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาประยุกต์ใช้พัฒนานักเรียนให้เป็นบุคคลแห่งการเรียนรู้สามารถสร้างองค์ความรู้ด้วยตนเองอย่างเหมาะสมกับวัยและส่งเสริมให้ชุมชนมีส่วนร่วมในการจัดการเรียนรู้ โรงเรียนได้รับรางวัลโรงเรียนวิถีพุทธพระราชทานในสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีรุ่นที่สี่ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จากมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ทั้งนี้ภาคเรียนที่หนึ่งปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ได้จัดการเรียนการสอนแบบผสมผสานทั้งออนไลน์ on demand และ on hand มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนเป็นที่น่าพึงพอใจ ส่วนภาคเรียนที่สองได้จัดการเรียนการสอนที่เป็นไปตามความประสงค์ของผู้ปกครองทั้งในรูปแบบผสมผสานออนไลน์ on demand on hand และมาเรียนที่โรงเรียนหรือ on-site ภายใต้มาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า มีนักเรียนที่ประสงค์มาเรียนที่โรงเรียนจำนวน ห้าร้อย คนจากทั้งหมด หกร้อยสามสิบ คน ซึ่งครูและบุคลากรทางการศึกษาตลอดจนนักเรียนที่มีอายุ สิบสองถึงสิบแปด ปีได้รับวัคซีนครบทุกคน ดีรัตนราชกัญญาเสด็จไปยังศูนย์การทหารม้าค่ายอดิศรอำเภอเมืองจังหวัดสระบุรี ในการนี้ทรงวางพานพุ่มดอกไม้และทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะพระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช จากนั้นเสด็จไปยังอาคารประมลพลาสินทรงบำเพ็ญพระกุศลทักษิณานุปทานอุทิศถวายแด่สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชเนื่องในงานวันทหารม้าประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งศูนย์การทหารม้าค่ายอดิศรจัดขึ้นเพื่อแสดงความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณและรำลึกถึงวีรกรรมอันกล้าหาญและพระปรีชาสามารถของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ที่ทรงต่อสู้กับข้าศึกเมื่อวันที่เมื่อวันขึ้นห้าค่ำเดือนยี่ปีจอจุลศักราช หนึ่งพันหนึ่ง ร้อยยี่สิบแปด ซึ่งตรงกับวันที่ สี่ มกราคม สองพันสามร้อยเก้า ณ บ้านพรานนก ปัจจุบันอยู่ในพื้นที่อำเภออุทัย จังหวัดพระนครศรีอยุธยา โดยได้ทรงม้าพร้อมด้วยทหารเอกคู่พระทัยอีกสี่นายรวมห้าม้า เข้าต่อสู้กับข้าศึกที่มี สามสิบ ม้าอย่างห้าวหาญ จนทรงได้รับชัยชนะอย่างเด็ดขาด ทหารม้าจึงถวายพระเกียรติและยกย่องให้ทรงเป็นบูรพาจารย์การรบบนหลังม้า และทรงเป็นพระบิดาของเหล่าทหารม้า โดยถือเอาวันที่ สี่ มกราคมของทุกปีเป็นวันทหารม้า สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญา ทรงดำรงตำแหน่งเป็นอาจารย์หัวหน้าแผนกวิชาการขี่ม้ากองการศึกษาโรงเรียนทหารม้า ศูนย์การทหารม้า อัตราพันเอกหญิง โดยทรงปฏิบัติพระกรณียกิจอันเป็นคุณูปการต่อศูนย์การทหารม้าในด้านต่างๆ ทรงมีพระดำริให้จัดสร้างโรงฝึกขี่ม้าหลังคาปิด และการปรับปรุงคู่มือวิชาการขี่ม้าให้ทันสมัย เพื่อยกระดับสู่ความเป็นสากล ทั้งยังทรงมีพระประสงค์ให้ผู้เข้ารับการศึกษาในหลักสูตรของโรงเรียนทหารม้า ศูนย์การทหารม้า เข้าทำการฝึกศึกษาดูงาน และปฏิบัติงานจริงที่หน่วยม้าทรงประจำพระองค์ ทั้งนี้ศูนย์การทหารม้ามีหน้าที่วางแผน อำนวยการ กำกับการ และดำเนินการฝึกศึกษาเกี่ยวกับวิทยาการและกิจการของเหล่าทหารม้า รวมถึงดำเนินการวิจัยและพัฒนากำหนดหลักนิยม และจัดทำตำราในทางวิทยาการที่เกี่ยวข้อง โดยมีพลตรีจิรวัฒน์นาครัตน์เป็นผู้บัญชาการศูนย์การทหารม้า